ศีลธรรมเลว คนก็ได้กลายเป็นผี หาความดีไม่ประจักษ์สักเส้นขน ศีลธรรมดี ผีก็ได้กลายเป็นคน ที่เลิศล้นภูมิใจไหว้ตัวเอง ศีลธรรมต่ำเปลี่ยนคนจนคล้ายสัตว์ จะกินกัดโกงกันขมันเขม็ง ศีลธรรมสูงคนสดใสไม่อลเวง ล้วนยำเกรงกันและกันฉันเพื่อนตาย ศีลธรรมนี้ทุกวันมันตายซาก คนมีปากก็ไม่พร่ำศีลธรรมหาย ศีลธรรมกลับมาเมื่อไหร่ทั้งใจกาย คนจะหายจากทุกข์เป็นสุขเอง ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ โดยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าวันอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือน คือ 28 เมษายน 2567 แรม 5 ค่ำเดือน 5 หน้าร้อนกำลังจะเคลื่อนผ่านไป ไม่ทราบผ่านไปไหม <laughs> แต่วันนี้ยังร้อนเลยนะ ร้อนกายไม่เป็นไร เหมือนที่พูดกัน แต่ร้อนใจนั้นเป็นทุกข์ ร้อนกายก็ทุกข์เลย แต่ร้อนใจทุกข์กว่า ทีนี้ไอ้ร้อนกายนั้นแก้ได้ด้วยการหาวิธีการต่างๆที่เขาหากัน <laughs> ไม่ว่าเปิดพัดลมหรือว่าเปิดเครื่องปรับอากาศ หรืออยู่ใต้ร่มใต้ต้นไม้ อยู่ที่บรรยากาศดีๆ แก้ปัญหาร้อนกาย ดื่มน้ำให้สดชื่น ส่วนร้อนจิตนั้นมีวิธีแก้ก็คือพระธรรม อย่างเมื่อวานนี้พูดไปถึงตอนที่กิเลสของชาวโลก ทั้งอดีต ปัจจุบัน และต่อไปในอนาคตก็คือกิเลสที่จะเป็นตัวก่อทุกข์หรือความร้อนใจ มีมานานแล้วมีอยู่แล้วก็จะมีต่อไป แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงชี้แนะวิธีการ ที่อยู่ในโลกอย่างไร ไม่ให้มีความทุกข์มากจนเกินไป และถ้าเกิดว่า ปฏิบัติดี ได้รับประโยชน์อันเกิดขึ้นจากธรรมะ ก็จะพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน อย่างเมื่อวานกล่าวว่า มนุษย์มีความทุกข์เพราะทิฏฐิ ที่เป็นไปเพื่อ กิเลส หรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ บางครั้งก็เป็นไปตาม ความนิยมของชาวโลก ซึ่ง หมุนไปในทางผิด เปรียบเสมือนการเดินทางที่ไม่ได้ดูแผนที่ ก็หลงทิศหลงทาง คำว่าไม่ดูแผนที่คือไม่ดู คุณธรรมหรือว่าคำสั่งสอนในทางธรรม ก็เลยผิดทิศผิดทาง กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปอันนั้นพูดโดย ภาพรวมหรือ ภาพกว้างๆวิธีการแก้ก็คือต้องหันมาศึกษาเมื่อวานพูดถึงเรื่องของสามเณร ยุวชน ที่บอกว่าการศึกษาอย่างน้อย4อย่าง พุทธิศึกษา จริยศึกษา พลศึกษาและอัตถศึกษา พุทธิศึกษาคือเป็นวิชาความรู้ ที่ก่อให้เกิดแสงสว่างในชีวิต เมื่อศึกษาแล้วสามารถนำใช้ได้ตลอดชีวิต หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าการศึกษาวิชาชีวิตนั้นต้องเริ่มศึกษา โดยการฝึกตน ให้อยู่กับธรรมชาติ เรียกว่าอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูง Plan Living High Thinking เนี่ย มันที่ยกตัวอย่างว่าการ บรรพชาสามเณร เนี่ย ลูกเณร ที่มาพักฝึกปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดลานแซะตอนนี้ ก็ต้อง ฝึกความอดทน คำว่าต่ำนั้นไม่ใช่ว่า ต่ำต้อยด้อยค่า <laughs> แต่ว่าต่ำหมายถึงว่า ปกติเรานั้น มักจะรังเกียจพื้นดิน หรือบางคนก็อาจจะรังเกียจธรรมชาติ ที่มัน เป็นธรรมชาติแท้ๆ เช่นพื้นดินพื้นหญ้าใบไม้ แต่ว่าถ้าได้ฝึกตนนี่ก็จะรู้ว่าเราเองก็เป็นธรรมชาติส่วนหนึ่ง จึงเป็นการทำความเข้าใจมากกว่า ถ้าไม่ศึกษาของจริงก็จะไม่พบธรรมะ เหมือนที่หลวงพ่อพระครูศาสนกิจจาธรท่านบอกว่าตอนลูกเณรมาอยู่ใหม่ๆต้องฝึก ให้เขาพบกับความอดทน ยกตัวอย่างว่าการนอนพักผ่อน ที่พักนี่ตอนแรกให้อยู่ชั้นล่างก่อน <laughs> นะ นอนพื้นแข็งๆกันก่อน เปิดพัดลมกันก่อน แต่ถ้าทำตัวดี มีพัฒนาการที่ดี ไม่ดื้อไม่ซน ตั้งใจอบรมธรรมะ ตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้ได้รับประโยชน์ ก็จะ ลดความลำบาก ให้สัมผัสกับความสบาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในความสบายนั้นก็เรียนรู้ว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะเราจะ นอนทั้งวันก็ไม่ได้ เราจะกินทั้งวันก็ไม่ได้ จะเล่นทั้งวันก็ไม่ได้ หรือแม้แต่ในเรื่องที่ดี เรียนหนังสือทั้งวันก็ไม่ได้ ร่างกายรับไม่ได้ สมองรับไม่ได้ หรือทำงานหนักทั้งวัน ร่างกายก็รับไม่ได้ อย่างทุกอย่างจึงเป็นศิลปะในการใช้ชีวิต หาความพอดีให้เจอ และความพอดีนั้นแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะไม่เท่ากัน อาจจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับ เรียกว่าบริบทของสังคม ขึ้นอยู่กับ สุขภาพร่างกาย ขึ้นอยู่กับกายสังขารของแต่ละคนว่า ธรรมชาติให้มาอย่างไรด้วย ชีวิตจึงต้องมีการศึกษาเรียนรู้ <laughs> นะ ท่านบอกว่าให้ฝึก ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ตอนต้นๆนะ และถ้าฝึกได้นี่เราก็จะพบกิเลสของเราเองก่อน โดยมากกิเลสของ คนอื่นหรือสิ่งภายนอกนี่มันจะปรากฏให้เห็น ด้วยสายตาเรา แต่กิเลสของเรานี่ มันอยู่ใกล้จนมองไม่เห็นเหมือนกับว่าขนตาเลย ขนตานี่เรามองไม่เห็น ที่จริงมันอยู่ใกล้เรา หรือบางคนบอกว่า ความผิดของผู้อื่นเห็นง่าย ความผิดของตนเองเห็นยาก เมื่อเรามาฝึกเราก็จะค้นหากิเลสที่อยู่ในจิตใจของเรา เมื่อพบแล้วก็ต้องจัดการกับมัน เหมือน ที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่โรงเรียนที่ทำงานวัดวาต่างๆ เมื่อเราเดินไปพบขยะ สิ่งที่เป็นปฏิกูล เราจะจัดการกับมันอย่างไร จะมองข้ามเดินข้ามหรือว่าจะจัดการให้เรียบร้อย นี่ขึ้นอยู่กับการฝึกด้วย <laughs> ทุกอย่างฝึกได้หมด และทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอน จะทำข้ามขั้นไม่ได้ เช่นยกตัวอย่างว่าการกวาดขยะที่เมื่อสักครู่ เราเห็นขยะแล้วเนี่ย เราจะ เอาไฟเผาหรือว่าเอาดินมาถมมาฝังมันก็ไม่ได้ แต่ต้องกวาดต้องตะล่อม หาที่โกย หารถมาใส่ แล้ว เข็นไป เคลื่อนย้ายไปนำไปสู่สถานที่ ที่เขาจัดเอาไว้ หรือสถานที่ที่เหมาะสม ในการ ทำลายหรือว่าในการแยก ให้เหมาะสม เนี่ย มันต้องเป็นขั้นเป็นตอน ในทางจิตก็เหมือนกัน การศึกษาเริ่มต้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วพัฒนา ให้มีความเจริญให้มองเห็น เอาทีนี้เรื่องของมนุษย์เราเมื่ออยู่ร่วมกันเป็นสังคม ก็ต้องมีการจัดระบบระเบียบ ในทางพระพุทธศาสนานั้นก็มีวินัยธรรมวินัย เป็นเครื่องจัดระบบระเบียบ ในทาง สังคม ก็จะมีกฎหมาย หรือว่ามนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมมนุษย์เป็นสัตว์ การเมือง อยู่ ในระบบการเมืองการปกครอง จึงต้อง เคารพกฎกติกาที่เขาสร้างขึ้นมาในโลก เนี่ยกฎของโลกนี่ อาจจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แต่กฎแห่งกรรมกฎแห่งธรรม ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ว่าเรา จะกำหนดได้ตามอำเภอใจ แต่ว่ากฎแห่งกรรมกฎแห่งธรรมนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์เอง จึงบอกว่าบุคคลที่ฝึกตนได้สูงสุด จะเป็นผู้ประเสริฐ การฝึกตนให้มีความประเสริฐนั้นก็ต้อง ฝึกในทุกอิริยาบถ ในทุกหน้าที่ แล้วที่บอกว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นนั้น โดยมาก ถ้าไม่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ก็จะเกิดความขัดแย้ง แต่ถ้ามองภาพกว้างนี่ เราจะเห็นว่า ระดับประเทศนี่ มีการขัดแย้งกัน ระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้านบ้างหรือระดับโลกระดับทวีป มีการขัดแย้งกัน โดยมากเกิดจากการแย่งชิงผลประโยชน์ เอาเปรียบ เห็นแก่ตัวกันก็เกิดความขัดแย้ง แต่ถ้าเราศึกษาธรรมะก็จะเข้าใจว่า อะไรควร ทำอะไรควรละ อะไรควรอยู่ในฐานของธรรม สิ่งที่ถูกต้อง ถ้าทุกชีวิตอยู่ในฐานของธรรมก็จะมีความปลอดภัย แต่ตอนนี้ชายแดน ทางภาคเหนือของไทยไม่ค่อยจะปลอดภัย เพราะระยะนี้นี่มีการสู้รบกัน เป็นสมรภูมิรบระหว่างกะเหรี่ยง <laughs> กะเหรี่ยง KNLA นี่กะเหรี่ยงนี่ มีกำลังตัวนี้ รุกโจมตีทหารเมียนมาเนี่ยเสียหาย แล้วกะเหรี่ยงหวังจะ ยึด ประเทศ ให้เม็ดเสร็จเลย แต่ว่ามินอองไลนี่ยังไม่ยอม <laughs> เนี่ยศึกของพม่าตอนนี้ก็มีผลกระทบถึงประเทศไทย นะ มันเกิดจากอะไร เกิดจากเรื่องของ ทุนจีนด้วย ทุนจีนนี่มีสองฝ่ายหลัก ก็คือรัฐบาลจีนแล้วก็จีนสีเทา จีนสีเทาก็หมายถึง การทำธุรกิจที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก แต่ว่าทหารเมียนมานี่ก็ยังไม่ยอมยกธงขาว ส่วนกะเหรี่ยงนี่เขาก็มีพัฒนาการที่เก่งขึ้นทุกทีทุกที เนื่องจากว่า ได้รับการสนับสนุนจาก ชาติตะวันตก ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ เนี่ย เมื่อวันก่อนไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เป็นการ เปิดฉากโจมตี ทหารพม่า พันร275แล้วทหารพม่านี่ก็ มีกำลังที่กระจายอยู่บริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพ ไทยเมียนมานี่แห่งที่2ฝั่งเมียวดีนี่ ที่บ้านเยปูเมืองเมียวดีจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ตรงข้ามกับบ้านวังตะเคียนใต้หมู่7ตำบล ท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถามว่าห่างประมาณไหนจากประเทศไทย ในบริเวณพื้นที่จังหวัดตากก็ห่างจากแนวชายแดนประมาณ กิโลเมตรครึ่ง การสู้รบก็ยิงกันปุ้งปั้งตุ้มตั้ม <laughs> น่ากลัวเหมือนกัน เนี่ย ก็มีการทิ้งบอมทิ้งระเบิด ทั้งกลางวันกลางคืนนี่สู้กันอยู่ตอนนี้ แล้ว จัดว่าเป็นความไม่สงบ ก็มีคน เขาเรียกว่าอะไรลี้ภัย หนีเอาตัวรอด เข้ามาตาม เขตชายแดนเขาเรียกตะเข็บใช่ไหม <laughs> แรงเหมือนเสื้อนะตะเข็บชายแดนตะเข็บเสื้อ <laughs> แต่ว่า ถ้าเป็นเสื้อก็ตัวใหญ่ชายแดนเนี่ยตะเข็บชายแดน หนีมาเยอะนะ เอาตัวรอดนี่ ก็เข้ามาที่จังหวัด ตากบ้างเข้ามาที่แม่สอดบ้างประมาณ 1,000 กว่ารายแล้วตอนนี้ แต่ว่า ด้วยหลักของมนุษยธรรมนี่เราก็ต้อง เปิดโอกาส ให้เขาเข้ามา เรียกว่า พึ่ง พระบรมโพธิสมภารหรือว่าบารมี ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไทยหรือว่าแผ่นดินไทย เพราะว่ามองถึง หลักมนุษยธรรม ไม่ใช่ว่าพอเขาหลบ ลูกกระสุนหนีระเบิดมาแล้วก็จะ ปิดประตูแน่นหนา กั้นรั้วเอาไฟฟ้าช็อตอย่างนั้นไม่ได้ หรือว่ายิง ต้านไปก็ไม่ได้ เนี่ยมันต้องมีการยืดหยุ่นระหว่างมนุษย์ แต่ก่อนหน้านี้นี่ บางประเทศเขาไม่ยืดหยุ่นเขาไม่เมตตาเลยอาจจะมองว่าใจดำก็ได้ จำได้ไหมท่านผู้ฟังตอนที่ เกิดปัญหารังเกียจโรฮิงญา <laughs> โรฮิงญาเขาเอาไปปล่อยทะเลนะไป เข้าเทียบท่าที่ประเทศไหนเขาก็ไล่เขาก็ไม่ต้อนรับขับไปเรื่อยขับไปเรื่อย จน อาจจะให้ไปนู่นเนี่ยที่ ประเทศที่มี มุสลิมเยอะอินโดนีเซียหรือ ทางไกลๆไล่ไป เนี่ยก็ขาดหลักมนุษยธรรม แต่ว่าเรื่อง ของศาสนาความเชื่อหรือเรื่องของการเมืองนี่ มันก็พูดยากเหมือนกัน เพราะจะบอกว่าใครดี 100% มันก็ไม่ได้ ในแต่ละฝ่ายนะ มันมีทั้งดีทั้งไม่ดี เนี่ยจึงต้องใช้ธรรมะในส่วนนี้ นะ ใช้ธรรมะในส่วนไหนในส่วนของการทำหน้าที่ถูกต้อง อย่างประเทศไทยเรานี่ โชคดีหน่อยที่เรามีพระพุทธศาสนามายาวนาน เป็นศาสนาประจำชาติ ที่คนไทยเคารพนับถือ แล้วพึ่งได้จริง จริงๆพม่านี่เขาก็นับถือศาสนาพุทธมากนะ แล้ว มีการ เคารพอย่างมากด้วยอย่างที่เคยเล่าว่าคนพม่าเห็นพระ เขากราบกับพื้นเลยนะ กราบราบกับพื้นเลยด้วยความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ศรัทธาอย่างเดียวนั้นต้องมีปัญญาด้วยในการนำมาใช้ ไอเราจะไปสอนเขาก็ไม่ได้ <laughs> ใครทำใครได้ท่านว่าเรื่องของธรรมะนี่ แต่ว่าเราจะพบปัญหาอย่างหนึ่งระหว่างชายแดน ไม่ว่าจะเป็น พม่าก็ดีหรือเวียดนามก็ดี นะ เนี่ยกัมพูชา ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ไปหลบซ่อนอยู่ แล้วก็ก่อปัญหาให้กับคนไทยโดยมากเลย นี่ก็เป็นประเภท การลงทุนของจีนสีเทาเหมือนกัน ที่ไปตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ว่าฝรั่งตะวันตกที่หนุนกะเหรี่ยง KNU ก็ มีส่วนเข้ามา คือมีบทบาทเหมือนกันว่าสงครามนั้นจะยุติหรือว่ายืดเยื้อ ในศึกของการแย่งชิงอำนาจกัน เขามองว่าที่เมืองเมียวดีนี่เป็นกลุ่มทรัพย์ เป็นกลุ่มทรัพย์ของการลงทุน ทั้งจีน ที่เป็นสีขาวและจีนสีเทาคือธุรกิจที่สุจริตกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายว่างั้น จะทะเลาะเบาะแว้งกันไปขนาดไหนก็ยังไม่ทราบ เนี่ย แต่รวมในทางธรรมรวมความหมายทางธรรมท่านว่า มันเกิดจาก กิเลส กิเลสเป็นตัวบงการ สิ่งที่มนุษย์อยากได้ประการแรกก็คือเรื่องของผลประโยชน์ เหมือนที่บอกตอนต้นนะ อยากได้ กามสุขไม่ว่าวัตถุกามหรือ สิ่งที่มาตอบสนองความต้องการทรัพย์สินเงินทอง สิ่งที่จะสร้างผลประโยชน์ให้ จริงๆบางคนก็มีพอแล้วนะ แต่ว่าความโลภความอยากมันครอบงำก็ไม่รู้จักพอ เพราะมนุษย์จริงๆต้องการแค่ปัจจัย4อย่าง อาหารที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค4อย่างนี้ นะ แต่บางคนก็ หาจนเกินแล้วก็ไม่พอ จึงเกิดความขัดแย้งทะเลาะวิวาทกัน เริ่มจากระหว่าง บุคคล ระหว่างกลุ่ม ระหว่างประเทศ นี่ตอนนี้เป็นระดับประเทศเลย จัดเป็นปัญหาที่เกิดจากตัณหา เหตุของความขัดแย้งประการที่สองก็คือ ความอยากใหญ่ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของนามธรรมนะ อยากดีอยากเด่นอยากใหญ่ ไม่ยอมลดราวาศอกคือ คำหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือเรื่องของการแสวงหาหรือแย่งชิงอำนาจ ความเป็นใหญ่ นี่กิเลสตัวนี้ก็สำคัญ นี่ข่าวกำลังดังเลยตอนนี้ในประเทศไทย เรื่องของความ อยากได้ยศกัน แล้วก็มีการแย่งชิง เตะตัดขาบ้างเลื่อยขาเก้าอี้บ้าง <laughs> นี่เพราะความอยากใหญ่ เรียกว่าหลงติดใน ยศอำนาจ ก็เกิดการ แข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน และประการที่3สาเหตุของความขัดแย้งคือเกิดจากความเชื่อ ในสมัยก่อนก็เรียกว่ามีลัทธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ ลัทธิ สังคมนิยมอะไรต่างๆที่เขาคิดขึ้นมา พอความคิดต่างบางคนก็ คิดต่างคือตาย ถ้าคิดต่าง แต่ว่า บางประเทศนี่ก็ให้โอกาสอยู่ แต่บางประเทศนี่เอากันถึงตายเลย นี่อุดมการณ์ สังคมนิยมหรือว่า ลัทธิชนชาตินิยมอะไรต่างๆนี่เกิดสงครามขึ้นมามากมายเพราะกิเลสตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เรียกว่าเป็นทิฏฐิหรือความคิดความเห็นความเชื่อ ถ้าสามตัวนี้เมื่อไหร่ อยู่ในใจของคนปัญหาเกิดแน่นอน จะเกิดมากเกิดน้อยก็อยู่ที่ว่ามันจะ อาละวาดมากหรือน้อย พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แล้วว่ากิเลสนี่เป็นตัวบงการ ให้เราทำตามอำนาจของมัน ถ้าไม่รู้เท่าทันก็จะ ก่อทุกข์ก่อโทษให้กับตนเองและผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา เนี่ยสงครามก็รับใช้กิเลสสามตัวนี้ นี่แหละท่านผู้ฟัง จึงควรรู้เท่าทัน แล้วก็หันมามองตนเอง ปฏิบัติลดละเลิกกิเลสสามตัวนี้ ถ้าลดละเลิกได้ถึงที่สุดก็จะหลุดพ้น จากอาสวะกิเลสทั้งหลาย แล้ว มนุษย์นี่ต้องศึกษากันไปตลอดชีวิต เพื่ออะไร ถ้าตนพ้นทุกข์ได้ก็จะ ทำให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยจริงๆแล้วโลกต้องการสันติภาพเหมือนกันทั้งหมด สันติภาพคือการไม่ใช้ความรุนแรงนั่นเอง เวลามีปัญหานี่ จริงๆ การใช้กำลังมันก็แก้ปัญหาได้แต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ยกตัวอย่างสมัยก่อนท่านฟัง คิดว่ารุ่น พ่อแก่แม่แก่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายน่าจะทัน การแก้ปัญหาคือไม้เรียว ถ้าลูกทำผิดหรือลูกศิษย์ทำผิด ไม้เรียวอันเดียวแก้ปัญหาได้หมด แต่ยุคปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบแล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูใช้ไม้เรียว ถ้าเกิดว่าใช้ผิดนี่เป็นปัญหาแน่ หมายถึงว่าลงโทษผิด โดยขาดเหตุผลนี่ปัญหาตามมาแน่ หรือต่อให้ลงโทษถูก เด็กกระทำความผิดแต่ใช้กำลัง ก็อาจจะ ถูกต่อต้าน แอนตี้ ด้วย เหตุผลก็ดีด้วยข้อกฎหมายก็ดี เนี่ยสังคมมันเปลี่ยนไป แต่ ปลายทางของเรื่องนี้ก็คือต้องการสันติภาพ สำหรับทุกฝ่าย แต่สันติภาพนั้นต้องประกอบอยู่ด้วยหลักธรรมที่เป็นเหตุผลในการตัดสินนั่นเอง จึงจะใช้ได้ ทุกสังคมทุกชุมชนต้องการสันติภาพหรือว่าความสุข เป็นภาวะที่เกิดขึ้นในจิตใจ หาได้จากไหน หาได้จากความสามัคคี สามัคคีเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า สามข้อที่บอกว่าละชั่วทำดี ทำจิตให้ผ่องใสนั่นเอง เนี่ยกี่ยุคกี่สมัยกี่ยุคกี่สมัยก็อยู่ใน3ข้อนี้ เหมือนกันหมด แล้วก็ ให้ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ <coughs> ในการแก้ปัญหาต่างๆถ้าเรายึดหลักนี้ ทุกคนก็จะ อยู่ร่วมกันได้อย่าง สันติสุขและสันติภาพ จริงๆคำสอนของพระพุทธศาสนานี่ ใช้ได้กับทุกชนชาติ ไม่เฉพาะว่า นับถือศาสนาพุทธหรือไม่ เพราะธรรมชาติธรรมธาตุนั้นเป็นความจริง ที่ เกี่ยวกับมนุษย์ นะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามไม่เกี่ยวแต่ว่าธรรมชาติมันเป็นความจริง สามารถที่จะทดลองค้นคว้าพิสูจน์ได้ ในชาตินี้แหละ <laughs> ในปัจจุบันนี่แหละ ไม่ต้องรอว่า ชาติหน้ามีจริงหรือไม่อดีตชาติมีหรือไม่ แต่ชาตินี้ก็เห็นกันอยู่ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติในทางกายวาจาใจให้ดี มีสติสัมปชัญญะ ในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อเราก็จะพบว่าอ๋อ ธรรมะนั้นมีคุณอย่างแท้จริง ตัวเราเองก็จะมีความสุขบ้านเมืองก็จะสงบสุขร่มเย็น ทั้งผู้นำและผู้ตาม ก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เนี่ยสำคัญก็คือต้องมี รากฐานของศีลธรรมเป็นหลัก ให้มั่นคงไว้เลย เบญจศีลหรือศีลห้านี่แหละ แล้วก็ประกอบด้วยเบญจธรรมด้วยยิ่งดี มีเมตตากรุณา สัมมาอาชีวะประกอบอาชีพถูกต้องสุจริต มีกามสังวรสำรวมในกาม มีสัจจะความจริง แล้วก็สติสัมปชัญญะ ถามว่าเมตตานี้ใช้เวลาไหน ก็ใช้ได้ตลอดเวลา เพราะว่าปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขสัตว์อื่นมีความสุข กรุณาใช้เวลาไหน ใช้เมื่อเห็นผู้อื่นมีความทุกข์ ต้องการช่วยพ้นทุกข์ ฉะนั้นเมตตาและกรุณานี่เป็นของคู่กัน จัดเป็นฐานของความรัก และก่อให้เกิดความสามัคคี ที่ใดมีความรักมีความพร้อมพลักที่นั่นมีความสามัคคี นั่น เป็นกฎของธรรมชาติอีกประการหนึ่ง แล้ว <coughs> เราต้องเมตตา ในภาวะ ทั้งภาวะที่เป็นสุขและภาวะที่เป็นทุกข์ <laughs> ไม่ใช่ว่ารอให้มีความสุขก่อนแล้วก็เมตตานะ บางครั้งนี่เราเองมีความทุกข์อยู่ เราก็สามารถเมตตาคนอื่นได้นะ คนที่ทำได้อย่างนี้คือคนที่เสียสละอย่างแท้จริง ยกตัวอย่างว่าเหมือนคนที่ มีของเหลือ แล้วเอาไปแจกแบ่งปันให้คนอื่น กับคนที่มีของพอดี เอาไปแจกแบ่งปันให้คนอื่น กับคนที่มีของ น้อย แต่ยังสามารถสละแบ่งปันให้คนอื่น ถามว่าใน3คนนี้คนไหน มีจิตใจที่สูงส่งกว่ากัน แน่นอนญาติโยมก็คงจะคิดว่า คนสุดท้าย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คือสามารถเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อความสุขของคนอื่นได้ แต่มันก็ทำไม่ง่ายนะ <laughs> ถ้าไม่เคยฝึกไม่เคยทำมาก่อน ฉะนั้น ในทางคำสอนบอกว่าเราต้องเจริญเมตตาให้เป็นอุปนิสัย อุปนิสัยนี่จะกำหนดพฤติกรรมพฤติกรรมนี่จะกำหนดชะตากรรม นี่คำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโท เอาทีนี้ ในเรื่องของอาชีพ หน้าที่การงานนี่ สำคัญก็คือเว้นจาก อบายมุขมิจฉาชีพต่างๆ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ในเรื่องของมิจฉาวณิชชา ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการค้าขายสัตว์ที่จะนำไปถูกฆ่า ละเว้นจาก การค้ามนุษย์ การขายแรงงาน ละเว้นจาก การค้าขาย อาวุธ ที่เขาจะนำไปฆ่ากันเนี่ยเหมือนเมื่อสักครู่ที่บอกว่า บางชาติฝั่งตะวันตกนี่ยังส่งอาวุธมาขาย ตาม เพื่อนบ้านเรานี่ที่เขายิงกันอยู่นี่ <laughs> เห็นไหม จริงๆมันไม่เกี่ยวกับเราแต่ พอเขาขายมานี่เขายิงกันนี่มีผลกระทบถึงประเทศไทยด้วย จะกระทบมากกระทบน้อยก็กระทบกันหมดแหละ นะ เนี่ยแล้วก็ ค้าขายยาพิษ ยาฆ่าแมลงก็ดียาปราบศัตรูพืชก็ดี สิ่งที่เป็นพิษสิ่งที่เป็นไอ้ทุกข์ไอ้โทษ กับสัตว์ทุกชนิด แล้วก็การค้าขายสุรายาเมาบั่นทอนกำลังสติปัญญา นี่จะเป็นมิจฉาวณิชชา และจากนั้นได้มีความ รู้สึกชอบธรรมในกุศลธรรม ความชอบธรรมในกุศลธรรมนั้น ทุกคนสามารถคิดได้ เพราะว่าหน้าที่การงานของเรานั้นแตกต่างกันออกไป ความชอบก็คือไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นจัดเป็นความชอบ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นความชอบ ทำได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นทุกท่าน เอาละวันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ก็ต้องขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะปลอปัจจัยท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอเทวดาผู้มีเหตุศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเล็งเห็นเป็นปัญญา ให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาทุกทิพาราตรีกาล พบกันใหม่อีกครั้ง วันเสาร์หน้า เดือนหน้าพฤษภาคม เจริญพร ศีลธรรมเลว คนก็ได้ กลายเป็นผี หาความดี ไม่ประจักษ์สักเส้นขน ศีลธรรมดี ผีก็ได้กลายเป็นคน ที่เลิศล้นภูมิใจ ไหวตัวเอง ศีลธรรมต่ำ เปลี่ยนคนจนคล้ายสัตว์ จะกินกัดโกงกันขมันเขม็ง ศีลธรรมสูงคน